กลับมาอยู่กันต่อนะสำหรับ 6 หนุ่ม ASTRO ครับได้ว่าเป็น Summer King of K-pop เอาไปยินดีกับตำแหน่งนี้กับพวกเขาหน่อยครับ ต้องบอกว่าปังปุริเย่จริงๆครับสำหรับ 6 หนุ่มวง ASTRO ครับที่ล่าสุดใน comeback มากับผลงานมินิอัลบั้มลำดับที่ 8 อย่าง Switch On เพราะว่านอกจากจะเดินสายกวาดแชมป์ทาง music show ได้อย่างต่อเนื่องไม่หวาดไม่ไหวแล้ว พวกเขายังขึ้นแท่นเป็นหนึ่งใน Summer King of K-pop ครับหรือว่า Idol K-pop ราชาแห่งหน้าร้อน ด้วยลุคที่สดใสไฉไลเหมาะที่จะต้อนรับซัมเมอร์หน้าร้อนสไตล์หนุ่มหล่อกับแสงแดดที่จัดจ้าครับดังนั้นครับแน่นอนว่าเหล่าอโรฮาแฟนคลับทั้งไทยและก็เทศ พากันส่งแฮชแท็กทั้งชื่อวง และก็ชื่อผลงานครองเทรนด์ Twitter ครับอย่างต่อเนื่องและร้อนแรงมาตั้งแต่ก่อนปล่อยผลงานเพลงชุดใหม่นี้ และไม่เพียงแค่ความร้อนแรงราวกดเปิดสวิตช์ตามชื่อผลงาน แต่ล่าสุดครับเหล่าอโรฮายังได้ร่วมฉลองครบรอบ 2,000 วันของวง ASTRO ครับเพื่อสะท้อนถึงความรักความแน่นแฟ้นที่แฟนๆเนี่ยมีให้กับ 6 หนุ่ม MJ จินจิน ชาอึนอู มนบิน ร็อกกี้ และก็ยุนซานฮา ตลอดช่วงเวลากว่า 5 ปีนับตั้งแต่พวกเขาเดบิวต์มาด้วยครับ ต้องยินดีกับเหล่าอโรฮาด้วยนะครับ